ก้ามเบรกนะคะ ตัวนี้เป็นก้ามเบรกของ Honda Accord นะคะAccord ปี 1986 ถึง 1989 นะคะ แล้วก็ Civic 92 ถึง 96 ค่ะ ก็แต่ว่าเดี๋ยวเรามาเช็คดูก่อนนะคะ ดูรูยึดนะคะ แล้วก็ความยาวหน้ากว้างของผ้าเบรกนะคะ วัดเอาเป็นหลักๆเลยนะคะ ถอดตัวอย่างวัดเลยค่ะ เพื่อความชัวร์นะคะ ดูก่อนนะคะ หน้าตาของผ้าเบรก รูยึดนะคะ ด้านนี้เป็นอย่างนี้นะ อีกด้านหนึ่งค่ะ เหมือนกันเลย มาวัดกันก่อนนะคะ วัดรูนี่ก่อน 11 มิลค่ะ 7 มิล 7.5 เกือบ 8 มิลนะคะ 6 7 7 มิลนะคะ แล้วก็หน้ากว้าง 36 มิล ความยาวนะคะ ความยาวตลอดของผ้าเบรก จุดนี้เลยนะคะ จับจุดนี้นะคะ จุดนี้เนาะ มาจุดนี้นะ 23.5 เซนติเมตรนะคะ เป็นเซนนะ โอเค